เมืองขอนแก่นและคนขอนแก่นที่คุณเคยเจอเป็นแบบไหนกันบ้างครับ เราเลยอยากชวนให้คุณมารู้จักกับคนที่นี่ครับ พี่ปูเจ้าของมีกินฟาร์ม ผู้สร้างสวนเกษตรสุดร่มรื่น และเพิ่งได้รับการการันตีจากมิชลินไกด์มาแบบสดๆร้อนๆด้วยแหละครับ แล้วก็จะพาไปกินลาบแบบท้องถิ่นของเมืองขอนแก่น พร้อมชวนไปรู้จักกับพี่เบนและพี่ขิง ลูกสาวพ่อสนั่น จากร้านพ่อสนั่นลาบก้อย แล้วตบท้ายด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ เราจะชวนไปรู้จักกับพี่เจษเจ้าของ I JET Do คราฟต์เบียร์อีสาน เขาเคยเป็นอดีตหนุ่มโปรแกรมเมอร์ในเมืองกรุง แล้วพาตัวเองกลับมาอยู่บ้านเกิด ได้อย่างชื่นใจที่บ้านลุงเจ็ทครับ ทั้งหมดนี้ใน The People on Street ที่นี่ครับ กับคนขอนแก่น โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่มีกินฟาร์ม
โอ้ยสี่ไร่เนาะเราก็ทำเองทุกอย่างเฮ็ดซุแนว
อ่าขาแขกจะค้นเนี่ย
อืม อ่าหนึ่งสองสามสี่
ที่นางอยู่ผู้เดียววันนี้
เฮ็ดเองเฮ็ดเองคุมงานเองเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นคนสวนเป็นทุกอย่างของสวนอืม
โอ้ยคักคักคัก
เออ
นี่ บอกให้ฟังยาวๆเด้อ
ตึ เออ
ครับผม
เออ
ที่แรกก็ที่นี่แหละครับ มีกินฟาร์ม อยากให้คุณไปรู้จักกับพี่ปู ผู้สร้างสวนเกษตรมีกิน ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เปลี่ยนดินที่แห้งแล้ง ให้กลายเป็นสวนเกษตรที่ร่มรื่น สวยงาม และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้แหละครับ
อ่าเริ่มต้นซื้อที่ดินก็ต้องปลูกต้นไม้ก่อน แต่ว่าปลูกแบบมั่วๆหมดเลยพ่อเขาปลูก
อ๋อ เอ้า อ๋อฮะ
ใช่
ปลูกทำอะไรครับ
ก็ปลูกต้นไม้ให้มีร่มแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ใช่แล้วก็ปลูกพวกต้นตะขบอะค่ะพอต้นตะขบมันก็จะเรียกนกเข้ามากินผลไม้แล้วก็
อะไร
ใบมันให้ร่มเงาแล้วก็โตเร็ว
อืม
พอมันมีนกมามันก็แบบ ธรรมชาติมันก็จะเริ่มเข้ามา
มีกินฟาร์มกี่ปีแล้วครับพี่
ห้าปี
ห้าปี
ค่ะตั้งแต่ปีหกสิบเริ่มทำกิจกรรมครั้งแรกเลยก็คือดำนา
อืม
แบบเรียนรู้เรื่องของการดำนาหลังจากนั้นก็แบบเหมือนเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยค่ะเราจัดกิจกรรมแล้วแบบเหมือนพาคุณหมอมาทำนากันมาดำนาอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ลูกค้าเห็นไหม
ครับ อืม ครับ
ที่มาทานข้าวก็คือเป็นแกก็พาหลานพาครอบครัวมาดำนาตั้งแต่ปีหกสิบเลยก็คือตั้งแต่ปีที่เราทำกิจกรรมครั้งแรกๆ
แล้วตอนนี้มีกินฟาร์มทำอะไรบ้างครับพี่วันนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆ มีอาหารให้บริการนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มกาแฟกาแฟมีหมดครบทุกอย่างมาที่นี่คือจ่ายเงินกับทุกอย่าง
ก็ก็มีกินอ่ะใช่ไหม
<laughs> อ่ามีกินค่ะ อันที่สองก็คือเป็นโฮมสเตย์ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เลย มันน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ผมเข้าไปเดินดูกับน้องมาคือแบบ
ค่ะ
เออคือผมผม กะจะไม่ไปทำงานต่อแล้วกะจะนอนเลยตอนแรก
ได้ <laughs>
เป็นไงบ้างฮะมีความสุขไหม
ใช้คำว่าเป็นธุรกิจที่ออกแบบให้ตัวเองมีความสุข
อืม
อ่าแต่มันเป็นความสุขที่มีรายได้ คือถ้ามองในแง่ของปรัชญาทางธุรกิจก็คือมันการที่เราได้ทำอะไรบางอย่างที่หนึ่งให้ความสุขกับตัวเอง ก็คือทำแล้วตัวเองมีความสุข
อืม
แล้วก็สองมันก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดรายได้ เลี้ยงตัวเองดูแลครอบครัวได้นะคะ ยั่งยืนสามมันก็ให้ประโยชน์กับโลก ก็คือเราปลูกต้นไม้ให้กับโลก แล้วก็อย่างการดูแลพื้นที่ในนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนตามหลัก บี ซี จี เลยค่ะ ก็คืออย่างเศษอาหารเอาไปให้เป็ด เป็ดก็ออกไข่นะคะ ไข่ก็ไปเจียวให้ลูกค้าทานนะคะ เปลือกไข่ก็เอามาใส่ปุ๋ยต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นวงจรไป
ก็ทุกวันนี้พี่ปูได้กลับมาอยู่ขอนแก่นนะกลับมาอยู่บ้านเกิด
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างฮะกี่ปีมาแล้ว
รวมๆแล้ว เก้า ปีเลยนะ เก้า ปีที่ สอง ปีแรกหลงทางไปทำธุรกิจอื่นก็ล้มเหลวเป็นหนี้
อืม อืม
แล้วก็อีก เจ็ด ปีหลังมาทำมีกินฟาร์ม สอง ปีแรกก็งงๆ
อืม
อ่า สอง ปีหลังก็เริ่มจับทิศจับทาง แต่ก็ลองผิดลองถูกเยอะ ปีที่เจ็ดที่แปดคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเริ่มรู้ว่าธุรกิจมันโอเคละ
อืม
มันมีทางไปต่อได้ ปีที่เก้า เอ่อ เก็บดอกออกผล <laughs> ผลิดอกออกผล แล้วก็ความ
เลขสวยด้วยปีที่เก้า
อ่า ก็ ก็ใช้คำว่ามันเป็นปีที่ ปีที่เรามั่นใจว่าธุรกิจเราอะ
อืม
สำเร็จละ
อืมอืม
เรากล้าพูดได้อย่างเต็มปาก เต็มปากว่า เออ เรา เรา เราทำสำเร็จมาเป็นสเต็ปแรกแล้ว
ผมว่าความสุขของพี่ปูเนี่ยส่งต่อออกมาให้กับคนที่ไปเยือนมีกินฟาร์มได้จริงๆครับ แต่กว่าที่พี่ปูจะสามารถสร้างความร่มรื่นสวยงามแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้ไม่ง่ายเลยครับ จากช่วงแรกที่พี่ปูก็เคยปฏิเสธงานที่มีรายได้ดีที่ประเทศอังกฤษ เพราะอยากกลับมาบ้านเกิด โดยไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลย แต่จากวันนั้นจนวันนี้เวลาผ่านมา เก้า ปี ก็คือช่วงที่พี่ปูสามารถพิสูจน์ตัวเอง และทำให้ผืนดินกว่าสี่ไร่ที่เคยแห้งแล้ง กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีชีวิตชีวาได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นครับ ว่าที่นี่ก็เป็นร้านที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกจากมิชลินไกด์ให้เป็นร้านอาหารคุณภาพดีของภาคอีสาน และได้รับสัญลักษณ์บิบกูมองมาการันตีอีกด้วยครับ ใครที่มีโอกาสมาขอนแก่นห้ามพลาดที่นี่ครับ มีกินฟาร์มอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น มาขอนแก่นทั้งที ถ้าไม่กินลาบก็เหมือนจะมาไม่ถึงอีสานใช่ไหมครับ ไหนๆแล้วเราลองไปกินลาบแบบ original ของขอนแก่นกันหน่อยดีกว่า ร้านนี้ผมแนะนำเลยอยู่คู่กับขอนแก่นมาเป็นสิบสิบปี โดดเด่นในเรื่องของลาบของก้อยด้วย แล้วก็จะพาไปรู้จักกับพี่ขิง แล้วก็พี่เบน พี่ชายของผมที่เพิ่งบินกลับมาจากงาน sound engineer ที่ฮ่องกงกันเลยครับ
ก็มาถึงก็มาซัดลาบเลยครับ
พ่อสนั่นลาบก้อย
ตั้งแต่เราโตเติบโตมาเนาะเราก็จะเห็นพ่อทำลาบอ่ะ ขายขายกับข้าวอ่ะมาเลย แต่ว่าเปิดจริงๆจังๆที่เป็นพ่อสนั่นชื่อเนี้ยก็ประมาณสามสิบปีได้ถ้าพูดถึงในนามชื่อพ่อสนั่นลาบก้อยในเส้นมิตรภาพที่ทุกคนรู้จัก
ครับ
อืมก็ประมาณสามสิบปี
ลูกค้าส่วนใหญ่คือคนขอนแก่นเลยหรือยังไงบ้างครับ
น่าจะคนขอนแก่นเลยนะ
ตั้งแต่สมัยนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้า
ไปรษณีย์
มหาลัยไปรษณีย์
อ่าเพราะมันอยู่ใกล้
อยู่ใกล้มขอะไรอย่างนี้
เมนูขายเมนูขาย เจ้าของร้าน
มีก้อยมะนาวก้อยเสือดิบก้อยซอยดิบก้อยขมปกติหลักๆก็จะเป็นสี่อย่าง
ก้อยเสือ ครับ
ก้อย
ผมทำไม คนขอนแก่นชอบกินลาบกินก้อยแล้วก็มันต้องมีก้อยหลายแบบด้วย
คนบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ถ้าไปกินแบบข้าวเจ้าไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะบ่อุ่นท้องไม่อิ่มท้อง
อ่าแมน ครับครับ
เขาก็เลยเลือกที่จะกินแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันอิ่มมันรู้สึกแบบมีแห้งขึ้นนะนะเออรู้สึกดีขึ้นแบบกินแล้วมันกินได้เหมือนได้กินข้าวจริงๆอ่ะแล้วคนก็ชอบกินก็เลยกลายเป็นว่าเมืองขอนแก่นเป็นเมืองที่กินลาบค่อนข้างเยอะนะ
แมนครับ อ่า
อีสานแหละอีสานนั่นแหละ
อืมชอบชอบกินมากเลยอ่ะ
บรรยากาศคนขอนแก่นที่มากินอ่ะ มันมีกรุ๊ปไหนบ้าง
หลายกลุ่มอยู่คือก็ไม่ได้เจาะจง ก็
ได้ทุกรูปแบบซื้อใส่ถุงกลับบ้านง่ายๆเราก็ขาย
มีคนมานั่งกินคนเดียวไหมพี่
มี
มี
เฮ้ย
มีเยอะ
เอ่อหรือว่าอกหักมากินก้อย ให้รับก้อยเยียวยาอย่างนี้ก็มีครับ
ว่าว่าฮอดคนขอนแก่นของผมเนี่ยคนขอนแก่นเป็นนิสัยใจคอเป็นจังไดยังไงเหรอ
คนขอนแก่นกะ
คือส่งบอกยากกันเลย
จังมา
ห่วย งาม
งาม
เออ
กะจักชิรังนี่แหละ เออเอออันนั้นมาซิมมันครับ
นี่แหละครับ ความกลมกล่อมของคู่รักผู้สร้างความนัวให้กับร้านพ่อสนั่นลาบก้อย และขอเสริมเรื่องเมนูก้อยนิดนึงนะครับ เมนูก้อยเนี่ยก็จะมีหลากหลายสูตรครับ ทั้งก้อยมะนาว ก้อยดิบ ก้อยสุก แต่หนึ่งในนั้นมีเมนูที่ชื่อว่าก้อยขม หลายๆ คนอาจจะเคยกินแล้วไม่ชอบ แต่ผมอยากจะแนะนำให้มาลองที่นี่ครับ เพราะว่าน้องในทีมเนี่ยก็เปิดใจให้กับการกินก้อยขมที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ แถมร้านนี้ก็ถูกเรียกว่าเป็นร้านของนักดนตรี ใครที่ชื่นชอบศิลปินไทย มาที่นี่คุณอาจจะได้เจอก็ได้ครับ ร้านนี้อยู่ติดถนนมิตรภาพเลยครับ ใกล้ๆมอขอนแก่นพลาดไม่ได้กับร้านพ่อสนั่นลาบก้อยครับ เบียร์พาพี่กลับมาขอนแก่นได้ยังไง พี่ที่เป็นคนขอนแก่นดั้งเดิมแล้วหวังจะกลับมาตั้งนานแล้วเนี่ยกลับมาไม่ได้เลย
อ๋อ
และที่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือบ้านที่สามารถดื่มด่ำความละเมียดละไมกันแบบครับๆในสไตล์ของหนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่หันหลังให้กับเมืองกรุง แล้วหาทางกลับมาปักหลักที่บ้านได้ก็เพราะเบียร์นี่แหละครับ พี่เจษไอเจษดูอีสานคราฟต์เบียร์
คือผมอะทำงานที่กรุงเทพมานานใช่ไหมแล้วผมก็เริ่มรู้สึกแบบเบื่อ
อืมอืมอืม
คือผมกลับบ้านบ่อยมาก
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยแทบทุกเดือน
อ่า
กลับมาบ้านมาเจอพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ ชีวิตอีกครึ่งหนึ่งผมไปอยู่ที่กรุงเทพ
อ่า
แล้วนั่นแหละผมก็ไปเจอว่าเบียร์มันทำได้เราไม่เคยเจอเราไม่เคยกินเบียร์แบบนี้มาก่อน
เออ
พอกินปุ๊บเราก็ไปหาอร่อย
มันอร่อย แล้วก็รู้ว่าทำเองได้อ่า
รู้ว่าทำนี้ได้เอามาจากไหนทำจากไหนปุ๊บผมก็เลยเริ่มศึกษา
อ่า
แล้วก็เริ่มรู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันทำขายได้นี่
เออเออเออ
แต่ว่าต้องไปทำสเกลใหญ่
อืม
เพื่อขายแบบถูกกฎหมายพอทำขายปุ๊บเราก็เชื่อมเพื่อนมา
อืมอืม อืม
ความฝันเราคือเราอยากมีบาร์เป็นของตัวเองด้วย
อืมอืมอืม
เออผมก็เลยอ่ะงั้นกูเปิดบาร์เลยแล้วก็เอาเบียร์เพื่อนๆมาขาย
อ่า อ่า
เบียร์ตัวเองด้วย
อ่า
อ่าแล้วก็ได้กลับมาทำงานที่บ้านด้วย
ครับ
หลังจากที่แบบเราออกงาน
อืม
นะครับแล้วก็รับงานฟรีแลนซ์
เบียร์พาเมือบ้านเลย
เบียร์พามาบ้านเลยคือจริงๆเป้าหมายตอนนั้นคือ
เออ
ยังไม่รู้ว่า จะกลับบ้านยังไง
อืม
อ่าเพราะไม่เราไม่มีกิจการ
แต่ อ่าอ่า
อ่า
ถ้างั้นขอนแก่นในมุมพี่เจษเนี่ยคือคือไม่ได้อันนี้เราไม่ได้หมายถึงเบียร์นะเมืองขอนแก่นหรือ
ครับ
คนขอนแก่นในมุมพี่เจษเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมมองว่าขอนแก่นเป็นเมืองที่ เมืองที่
โคตรเท่
ใช่มันเป็นใช่จริงเพราะว่ามันคือเป็นเมืองที่มีศิลปินมาจุ่มกันอยู่เงี้ย
เท่เท่ อ่า
คนที่มีไอเดียต่างๆเพียงแค่ว่ายังไม่มีใคร ฉายเขาออกไปสู่ข้างนอกอ่ะ
อ่า ในมุมพี่ก็คือมองว่าขอนแก่นนี่เป็นเป็นแหล่งผลิต
งานศิลปินใช่ศิลปินและงานศิลปะ
ศิลปินเลยอ่าอ่า
ครับ
เสน่ห์คนขอนแก่นพี่
คือ ผมผมมองว่าคนขอนแก่นเป็นคนมักม่วน
อ่าแมน
อ่า <laughs> คือคือผมผมเห็นภาพนี้มาตั้งแต่เด็กไง
<laughs> ครับ
เพราะว่าที่บ้านผมก็มักม่วนด้วยกัน
อ่า
เออก็แบบเวลาเราเจอกันในช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรว่าไป
ครับ ผมเคยโดนแม่บอกว่า ย่ำไหนมึงสิเมื่อบ้านหมายถึงว่าผมกลับมาบ้านแล้วนะแต่ไม่อยู่บ้านตัวเอง
อ่า เหมือนกันตอนเด็กผมก็เหมือนกันผมก็ไป
<laughs> เออ
มักม่วน
อ่า
ขับมอไซค์ขับรถออกไปข้างนอกไปหาเพื่อน
ครับ อ่า
แล้วก็มีปาเป็น ชอบปาร์ตี้ด้วย
ใช่
อ่าครับเท่าที่ผมเนี่ยดูแต่ละคน
ก็คือมี character ที่สนุก
ใช่ character สนุกคนมักม่วน
อ่า friendly
แน่นครับ
มักม่วนนั่นแหละอืม
อืมแน่นครับ
ส่วนคนกรุงเทพมาบ้านลุงเจ็ทนะฮะอ่า
<laughs> คันมีโอกาสก็มาเลยครับบ้านลุงเจ็ทเนี่ย
เออเออ
อบอุ่นเด้อ
เออ
เอ่ออยากฮู้หยังก็มาถามกันเพราะว่าผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยเขามาเพื่อแบบเรียนรู้
อืม
อ่าเรียนรู้ในสิ่งที่เราชอบเรียนรู้ใน passion
อืม
เรียนรู้ในอ่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นรอบตัวเรา
ครับ
ฝากด้วยครับ
ป๊อกครับ
ขอบคุณครับ
อ่าผมว่าพี่เจษเนี่ยเขาเป็นคนที่ craft ตั้งแต่ความคิดจุดเริ่มต้นและการดีไซน์คราฟต์เบียร์ของเขาให้ออกมามีกลิ่นอายความเป็นอีสานและความเป็นคนขอนแก่นที่ละเมียดละไมและละมุนสุดๆไปเลยครับใครที่อยากรู้ว่าอีสานแค่ไหนก็ลองไปดูที่เพจ I Jet Do กันได้นะครับแถมถ้ามาที่นี่รับรองเลยว่าจะได้ความรู้เรื่องเบียร์ไปแบบอิ่มๆเลยครับแต่ถ้าจะมาต้อง inbox ไปที่เพจบ้านลุงเจ็ทก่อนนะครับเพราะบ้านลุงเจ็ทเนี่ยเป็นร้านแบบ private นิดนึงครับและนี่แหละครับคนขอนแก่นที่เราอยากจะชวนให้คุณมารู้จักก็เป็นคนที่น่ารักทุกคนเลยครับถ้าไปขอนแก่นทั้งทีอย่าลืมแวะไปหาพวกเขานะครับและการเดินทางที่แสนอบอุ่นครั้งนี้เกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบคุณ Glowfit และมิตรผลที่ชวนพวกเรามาร่วมสร้างสรรค์เวทีว่าวถึงแก่นกันถึงขอนแก่นเลยทำให้ได้มีโอกาสแวะไปเจอกับพวกเขาครับแล้วมาเดินทางไปพบเจอกับผู้คนใหม่ๆด้วยกันครั้งหน้าแล้วพบกันใหม่กับ The People on Street ครับแล้วมาพ้อกันใหม่เด้อ ฮิว